สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันพระของชาวพุทธเลยนะ แต่ว่าเราอะทำดีทุกวันเราเป็นคริสเตียนเป็นคริสตชนที่น่ารักอะนะ ดูนะของเต็มรถผมเลย ของบริจาคเอาไปบริจาคบ้านเด็กกำพร้า นี่แค่ส่วนหนึ่งนะนี่ นี่ขวดน้ำเก่า น้ำมันของเล่น ก็อาจไปชั่งโลขายได้นะไปชั่งโลขาย เป็นค่าเทอมเด็กหนังสือข้างหลังเก๋งเต็มเลยแต่อยู่ใกล้ๆบ้าน นะ เดี๋ยวก็สบายๆนะ เชิญชวนบริจาคกันล่ะ โอเคนะนี่เขาจัดขึ้นให้รถให้ เดี๋ยวไปถึงที่แล้วมีเด็กๆคอยต้อนรับอยู่ อ่ะถึงบ้านนกขมิ้นแล้วนะครับ ก็ดูบริการเอ่อบริการแล้วก็นี่มีคนมาบริจาคนะ ขับรถคันสีแดงนี่รถของโครงการนี่ก็สนามบอลของเด็กๆ ก็มีเจ้าหน้าที่คริสเตียน เอ่ออะไร Jesus is coming everyone looks by บัสเซียโอเค อันนี้น่าเป็นของ อ่ะเจ้าหน้าที่ก็อยู่กันอยู่ ตอนนี้นะครับมา คนก็มาต่อคิวบริจาคเลยครับ ช่วยเหลือเด็กๆอ่า เจ้าหน้าที่ก็รอต้อนรับอย่างดีนะ โอ้นี่เจ้าหน้าที่ขนของผมอยู่นะ เดี๋ยวเขาไปคัดแยกเอง อะไรขายได้ขายหมดนะ อ่า นะเจ้าหน้าที่ดูแลดีนะครับ บริจาค เจ้าหน้าที่ช่วยยกลงนะ พอดีผมไม่สะดวก นะ เห็นไหมจัดเต็มนะ จัดเต็ม <laughs> ขอบคุณพระเจ้า โอเคนะ ได้จบเรื่องจบราว